ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยก็สงกรานต์เนาะ ปีใหม่ไทยสงกรานต์ สงกรานต์นี่ก็นับตั้งแต่วันที่ 13 14 15 เรียกว่าวันสงกรานต์ เฉลิมฉลอง ตำนานของนางสงกรานต์ ตำนานของสงกรานต์ก็คือมี เรียกว่ามีธรรมบาลกับกบิลพรหม ธรรมบาลเนี่ยก็เป็นลูกประชาชนธรรมดาแหละ แต่กบิลพรหมเนี่ยก็คือเป็นพรหมเนาะ กบิลพรหม กบิลพรหม กบิลพราหมณ์ แต่ธรรมบาลเนี่ยมาเกิด มาเกิดแล้วก็ตั้งแต่น้อยๆ ก็เรียนเก่งเนี่ย เรียนเก่ง เรียนเก่ง รู้อะไรง่าย เข้าใจอะไรง่าย แม้แต่พวกนกพวกสัตว์ต่างๆ ก็คุยรู้เรื่องกันนะ รู้ภาษากัน ธรรมบาล กบิลพรหมเนี่ยก็มีลูกสาวอยู่เจ็ดพระนางนะ อยู่ลูกสาวมีเจ็ดพระนาง พระนางหนึ่งชื่อว่า ทุงสะเทวี ทุงสะเทวี นางสองโกลาคะเทวี คนที่สามลากสะเทวี สี่มณฑาเทวี ห้ากิริณีเทวี หกกิริธาเทวี เจ็ดมโหธรเทวี มโหธรเทวี ปีนี้มโหธรเทวี ลูกคนที่เจ็ดนะ เป็นนางสงกรานต์เนาะ นางสงกรานต์ปีนี้ก็นางมโหธรเทวีนี่ นอนบนหลังนกยูง นาคเล่นน้ำเจ็ดตัว นาคเล่นน้ำเจ็ดตัว ตามทำนายก็เจ็ดตัวนี่ก็ผลไม่ค่อยดีแหละ ผลไม่ค่อยดี แล้วอยู่ต่อมา ธรรมบาลเนี่ย ก็เป็นคนก็ได้ยินกิตติศัพท์ว่าเป็นคนสมองดีปัญญาดี กบิลพรหมก็เลยเรียกเข้าเฝ้า เรียกเข้าเฝ้า ก็เลยถามปัญหา ถ้าธรรมบาลตอบไม่ได้ ก็จะประหารชีวิต ตัดคอ แต่ถ้าธรรมบาลตอบได้ กบิลพรหมก็จะยอมประหาร ยอมตัดคอตัวเองนะ ก็ตกลงกัน กบิลพรหมก็เลยถามปัญหา ตอนเช้าสิริอยู่ตรงไหน ตอนเช้าเนี่ยสิริอยู่ตรงไหน และตอนกลางวันสิริอยู่ตรงไหน ตอนกลางวันสิริอยู่ตรงไหน แล้วตอนค่ำสิริอยู่ตรงไหน ตอนค่ำสิริอยู่ตรงไหน ธรรมบาลก็เลยนั่งคิด คิดไม่ออก ก็เลยขอกบิลพราหมณ์ กบิลพรหมนี่ ขอใช้เวลาสัก 7 วัน ถึงจะมาตอบปัญหา แล้วก็ธรรมบาล ธรรมบาลก็ เอ้ย ใกล้จะ 7 วันแล้วทำยังไง คิดปัญหาไม่ออก ก็เลยเข้าป่าไปนอนอยู่ใต้ร่มไม้ ก็มีนกอินทรีผัวเมียเนาะ ตื่นเช้ามากำลังจะเริ่มหัวค่ำแหละ แล้วก็นอน นกอินทรีก็อยู่บนต้นไม้ ผัวกับเมียนกอินทรีก็เลยคุยกัน วันนี้เราจะไปหากินที่ไหน ว่างั้น ทีนี้ก็ไอ้ผู้ทั้งสองตัวก็ว่า เอา วันนี้ไม่ต้องไปไหนหรอก วันนี้เราจะมีอาหารแล้ว มัน เราจะมีอาหาร เอา มีอาหารยังไง ว่างั้น ก็กบิลพรหมกับธรรมบาลน่ะ เขาจะถามปัญหากัน ถ้าธรรมบาลตอบไม่ได้ เขาก็จะตัดคอ แต่ถ้ากบิลพรหม เขาตอบปัญหาได้ก็ถูกประหาร อย่างน้อยเราก็ได้กินแล้ว ก็เลยถามกันว่า เอ้า เขาถามปัญหาอะไรเรื่องอะไรกันเอ้าเขาถามปัญหาว่ากบิลพรหมถามปัญหาธรรมบาลว่าตอนเช้าสิริอยู่ตรงไหน เอ้าสิริมันอยู่ตรงไหนว่างั้น นกอินทรี เอาตอนเช้าไอ้สิริอยู่ที่หน้า คนตื่นเช้าขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตามีสิริยิ้มแย้มแจ่มใสนะก็เรียกว่าสิริ มองแล้วยิ้มแย้มแจ่มใส พอเราตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาแล้วก็มันก็ หน้าตาแจ่มใสน่าดูน่าชม เอาตอนเที่ยงล่ะอยู่ที่ไหนโอ้ตอนเที่ยงอยู่ที่อก อยู่ที่อกก็น้ำลูบอก น้ำลูบอก น้ำลูบอกแล้วก็ มันจะมีสิริจิตใจก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส ตอนเย็นอยู่ที่ไหน ตอนเย็นก็อยู่ที่เท้า ก่อนที่เราจะเข้านอนพักผ่อนแล้วก็ล้างเท้าก่อน พอล้างเท้าแล้วเข้าค่อยนอนเราก็จะมีสิรินอนหลับดีสบายว่ากัน อ๋อ ธรรมบาลก็นอนรู้สึกพอดีในต้นรุ่นไม้ก็เลยได้ปัญหาได้คำตอบปัญหา แล้วก็มาอยู่ได้7 วัน ครบกำหนด ก็เลยไปที่นัดหมายกันกับกบิลพรหม นายติณบาลนายธรรมบาลก็เลยตอบปัญหา เนี่ยกบิลพรหมว่าตอนเช้า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าหลังหน้าหลังตา ตอนเที่ยงอยู่ที่อก ลูบน้ำน้ำลูบอก ตอนเย็นอยู่ที่เท้าเอาน้ำล้างเท้าสิริอยู่ตรงนั้นนะ ก็เลยอ้าวกบิลพรหมก็เลย ว่า เราเป็นผู้แพ้เนาะเราก็ตามสัจจะที่พูดกันไว้นั่นแหละ แล้วก็เลยกบิลพรหมก็มีลูกสาวอยู่เกียรติพระนาง ก็เลยเรียกลูกสาวมา พูดคุยว่าพ่อ แพ้ปัญหาของธรรมบาลว่างั้น ฉัน ก็ได้ บอกว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งแพ้ก็จะตัดศีรษะนะ แล้วลูกสาวก็เลย เอาทำยังไงพอพูดแล้วก็ เลย เอาถาดทองมารองรับศีรษะผู้กบิลพรหมเนาะ เพราะว่ากบิลพรหมเลือดจะตกลงสู่แผ่นดินไม่ได้ จะทำให้เกิดความเดือดร้อนในแผ่นดินน่ะนะ ก็เลยเอาถาดทองมารองรับ มารองรับแล้วก็เลยตัดคอตัวเองนะ แล้วก็สั่งลูกสาวว่าให้แห่พ่อรอบเมืองนะ แห่พ่อรอบเมือง ถ้าปีไหนตรงกับลูกสาวคนไหนเกิดก็ให้คนนั้นเป็นเจ้าภาพ และทุกปีก็เลยทำแห่ศีรษะของผู้เป็นพ่อรอบเมืองรอบบ้านต่างๆ อย่างปีนี้ปี 67 นี่ก็นางมโหธรเทวีนะ เป็นนางสงกรานต์ คือเป็นเจ้าภาพผู้ทำบุญให้พ่อนั่นแหละ คือได้เป็นนางสงกรานต์ ก็แห่รอบบ้านรอบเมืองเนาะ ก็เปลี่ยนกันแต่ละปีแต่ละปีมา แต่พอมายุคหลังๆ ในประเทศไทยเรานะ ก็เลยคนรุ่นเก่ารุ่นแก่ก็ไม่มีศีรษะของกบิลพรหม เพราะว่าคนไทยก็ถือศาสนาพุทธมาก็มีรูปพระพุทธรูป ใส่แคร่ ใส่แคร่ ใส่ช้าง เป็นขบวนแห่รอบบ้านรอบเมืองในช่วงสงกรานต์น่ะนะ แล้วก็มีทำเป็นนางสงกรานต์ แข่งนางสงกรานต์กันนางนพมาศน่ะเนาะ กันมา เพื่ออย่างไรก็คนไทยเราถือพุทธอยู่แล้ว แล้วก็ประวัติของสงกรานต์ก็ดีอยู่แล้วอย่างนี้นะ ก็ได้ทำเอาพระพุทธรูปเรานี่แหละ เป็นแทนเศียรกบิลพราหมณ์ กบิลพรหม แห่รอบบ้านรอบเมือง ประชาชนทั้งหลายก็มีน้ำอบน้ำหอมมาล้างมาพรมเนาะ มาประมาพรมขอพรกันนะ ขอพรกัน แล้วก็ผู้ลูกสาวเนี่ยก็คือเป็นเจ้าภาพก็ทำบุญให้พ่อนั่นแหละ เป็นเจ้าภาพทำบุญให้พ่อ ทำบุญอุทิศนั่นแหละ พอมา ทุกวันนี้ก็ประเทศไทยเราก็เลยจัดเป็นตำนานของนางสงกรานต์ การรดน้ำดำหัว รดน้ำพระพุทธรูป รดน้ำพระสงฆ์ รดน้ำคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุมา จนสืบทอดมาทุกวันนี้นะ นี่เป็นตำนานของสงกรานต์นะ การเล่าย่อๆ ให้ฟังเนาะ ย่อๆ ให้ฟัง ก็ถือว่าเราจะได้รู้เข้าใจว่าสงกรานต์มาจากไหน เนี่ย ก็มาแต่นานแล้วละ นานแล้ว จนมาทุกวันนี้ อย่างทุกวันนี้ ปีนี้ก็ทางยูเนสโกเขาก็ยกวันสงกรานต์เป็นปีใหม่ของไทย เขาก็วิจัยแล้วว่ามันเป็นประเพณีที่ดีงาม เขาก็เลยยกขึ้นให้เป็นวันปีใหม่ของไทย เพราะฉะนั้นปีใหม่ของไทยแล้วเนาะ ลูกๆ หลานๆ ก็กลับมาบ้าน มากราบพ่อกราบแม่ มาทำบุญใส่บาตร มาเล่นสงกรานต์กัน เพื่อนมิตรสหายเพื่อนเก่า มาเจอกัน เราก็ได้พูดคุยกัน ได้สังสรรค์กัน หรือว่าเรามาทำบุญ ทำบุญร่วมญาติ ทำบุญอุทิศให้ปู่ย่าตายายเราที่อยู่วัดวาศาสนานะ วัดเราก็มีช่วยโอกาส ใช้โอกาสในช่วงเทศกาลปีใหม่นี่แหละ ทำบุญให้พ่อให้แม่ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ปู่ย่าตายายที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ทำบุญให้ท่าน หรือเลี้ยงดูท่าน มากราบมาไหว้ท่านก็จะเป็นสิริมงคล จะมีสิริ เรียกว่าจะมีสิริ สิริมงคลนั่นแหละ แล้วก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราตายไปแล้ว เราก็มีกระดูก เราก็จะได้สรงกระดูกหรือทำบุญอุทิศไปให้ ตามประเพณีไทยของเรา แล้วก็ในช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ ช่วงปีใหม่ของไทย ขออาราธนาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณศีล คุณทาน คุณภาวนา จงมาเป็นตบะเดชะ เป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งให้ท่านทั้งหลาย ให้ญาติโยมทั้งหลาย มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ มีอายุวรรณะ มีสุขะพละ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ไอ้ที่ไม่มาก็ขอให้มา ไอ้ที่มาแล้วก็ขอให้มาอยู่ มามะ มามา นะโมพุทธามา มีสติ มีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีปัญญา สูงๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ